นี่คือวิธีการผสมส่วนอาหาร ของอาหารที่ท่านใช้อยู่กับวิตามิน C-Pro นะครับ มาถึงปุ๊บเราก็ ดูนะครับนี่วิตามิน C-Pro จะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดฝานะครับแกะซีลออกแล้วเปิดฝา ปุ๊บ แล้วก็หยิบออกมา ในกระบอก C-Pro นะครับจะมี วิตามินนะครับเป็นรูปแบบผงนะครับของ C-Pro มาแล้วก็จะมีช้อนสีเขียวๆให้ข้างใน1อันนะครับเป็นช้อนไว้สำหรับตวงอาหารนะครับ และท่านก็นำอาหารของยี่ห้อใดก็ได้ที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำที่สำหรับไว้ให้นกนะครับ เทลงไปนะครับ ในกระป๋องนะครับ ในกระป๋องนี้ เทียบเท่ากับกระป๋อง C-Pro เป็นกระป๋องตวง สำหรับสัดส่วนของอาหารที่ทำมาไว้ให้สำหรับตวงอาหารได้พอดีสำหรับวิตามินนะครับ เราก็เทอาหาร ท่านใช้อยู่นะครับลงไปในกระป๋อง วิตามินนะครับนี่นะครับ สัดส่วนนะครับดูปริมาณนะครับ1กระป๋อง ปุ๊บเสร็จปุ๊บ ก็เอาผงวิตามิน ของ C-Pro นะครับ แกะซีลออกนะครับ แกะซีลออก นำช้อนที่ไว้สำหรับตวงของอาหารปุ๊บ ตัก ปริมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ตักเข้าไป1ช้อนในวันเลี้ยงธรรมดานะครับ ใช้วิตามินตัวนี้2ช้อน นะครับเทลงไป ปุ๊บก็ ปิดฝา แล้วเขย่า เขย่าเพื่อให้วิตามินเข้าไปเกาะเคลือบเม็ดอาหารเท่านั้นนะครับไม่ยากนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงนะครับ ปุ๊บ เปิดมาจะเห็นได้ว่า วิตามินจะไปเคลือบอยู่ที่เม็ดอาหาร นะครับ เท่านี้ครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนง่ายๆของการใช้วิตามิน C-Pro กับอาหารสูตรใดๆก็ได้ของท่านนะครับ ก็นำไปให้นกทานในปริมาณที่หมดในแต่ละวัน แล้วสำหรับในวันแข่งนะครับ ทำขั้นตอนเหมือนกัน แต่เพิ่มปริมาณวิตามินตัวนี้เข้าไปเป็น4ช้อน หรือท่านกลัวจะ ให้วิตามินตัวนี้ กลัวจะแบบว่าใช้ไม่พอใช้แล้วแบบว่าเหลือ ก็ท่านก็ใส่อาหารเข้าไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับแค่ครึ่งกระป๋อง แล้วเสร็จปุ๊บก็ เอาวิตามินใส่ไปแค่2ช้อนก็เท่ากับในปริมาณเต็มกระป๋อง4ช้อนเหมือนกันครับ เท่านี้นะครับวิธีขั้นตอนการใช้ง่ายๆของวิตามิน C-Pro ครับ ลองใช้ดูครับและจะติดใจครับ